เรามาพูดถึงจีนดีกว่า ปิดท้ายละนะเรื่องรูปแบบของจีนแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ลีกจีน Chinese Super League เริ่มกำหนดวันที่จะมาแข่งขันกันแล้วนะครับ
อืม
วันนี้ วันนี้วันที่ สิบสี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ สิบสี่ พฤษภาอีกเดือนหนึ่ง สิบสาม มิถุนายน
ครับ
นะครับ ฟุตบอล Chinese League วันกับ League ทู จะมาเตะแล้วนะครับ แล้วก็ Chinese Super League ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของจีน
ครับ
จะเริ่มแข่งขัน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
อืม
นั่นก็หมายความว่าอีกเดือนกว่าๆ Chinese Super League จะกลับมาแล้ว
แต่ผมว่าแปลกนะ ถ้าเป็นชาติอื่นเนี่ย จะเอาลีกใหญ่สูงสุดเตะก่อน
เออ
แต่จีนเนี่ยเอาลีกรองสองลีกเตะก่อน
เอาไปทดลองก่อน เอาไปทดลองก่อน
เออ
นะฮะ แล้วก็มีเวลาให้ดูผลด้วยอีก สิบสี่ วัน
อืม
อย่าลืมนะว่า Chinese Super League เนี่ยอุดมด้วยสตาร์ระดับโลกเยอะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องให้พวกลีกวันลีกทูเนี่ยไปเตะก่อนนะครับอ่ะก็ว่ากันแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับจีนเองแม้จะกลับมาเตะกันได้เร็ว
ครับ อืม
แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของลีกแล้วนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคุณแดน
ครับ ครับ อืม
เนื่องจากว่าลีกเนี่ยมันมี สิบหก ทีมนะครับแต่ว่าการเตะแบบลีกมันจะใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับ
เอ๊ะทำไมจีนเขาอยากให้จบปีนี้อ่ะ ญี่ปุ่นก็อยากให้จบปีนี้เกาหลีใต้ก็อยากให้จบปีนี้นั่นนั่นหมายความว่าซีกตะวันออก
เออ ก็นี่ไง
ไอ้พวกทีมชั้นนำเนี่ย ก็มองว่ามันคงมีผลผลที่เขาเคยทดลองมาแล้วล่ะ ว่าถ้าจะทำตามลีกตะวันตกก็คือซีกตะวันออกกลางเนี่ย มันน่าจะมีปัญหาแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ตอนแล้วมันเรื่องสัญญาสัญญามันก็ค่อนข้างที่จะต้องครอบคลุมกันปลายปีไงตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีใช่
มันต้องมันต้องทำล่วงหน้านะ ถ้าจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลีกเป็น สิบหก ทีม แล้วก็แบ่งเป็น สอง กลุ่ม
ครับ
กลุ่มละ แปด ทีมนะครับแบ่งจากอันดับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ
อืม
แล้วก็อันดับ หนึ่งถึงสี่ ของทั้งสองกลุ่ม จะได้เล่นในรอบเพย์ออฟ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเตะกันในกลุ่มนี่แหละ
ครับ
แปด ทีม แปด ทีมพอ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละอันมาก็มาในรอบ แปด ทีมใช่ไหมแล้วก็ไขว้กันแบบเพย์ออฟมีการกำหนดตุ๊กตามาแล้ว
อืม ก็ ใช่ก็ดับหนึ่งกลุ่ม A เจอดับ
สี่ กลุ่ม B
สี่กลุ่ม B อย่างเงี้ยลดหลั่นลงมาเลยนะฮะ
สองกลุ่ม A เจอ สาม กลุ่ม B สามกลุ่ม A เจอ
ครับ
สอง กลุ่ม B สี่กลุ่ม
อืม
A ไปเจอ หนึ่ง กลุ่ม B นะครับแล้วก็จะมีการชิงนะครับคือทีมที่ชนะในการประกบคู่กันก็จะไปเล่นรอบ
ครับ
สี่ ทีม
อืม
นะทีมแพ้ในรอบรองชนะเลิศก็จะต้องไปเตะชิงอันดับ สาม สี่
ครับ
ส่วนทีมที่ชนะในรอบรองชนะเลิศก็จะไปชิงชนะเลิศกันเพื่ออันดับหนึ่งและสองก็คือแชมป์กับรองแชมป์
ใช่ หนึ่งสอง ทำไมต้องเตะแบบนั้น โอเคล่ะ เรื่องของระยะเวลามันสั้นนะพี่โยนะ แล้วก็เรื่องของการจัดอันดับมีผลต่อการลงแข่งขันฟุตบอล
ครับ
เอ เอฟ ซี Champions League
อืม
รวมไปถึงเรื่องของเงินรางวัลด้วย ต้องดูว่าพอเตะแบบนี้เนี่ยมูลค่าของเงินรางวัลจะลดลงไหมนะครับ
ครับ
สโมสรหนึ่งที่ประกาศล้มละลายไป
ครับ
เทียนจินเทียนเหอของลีกจีนเนี่ย ก็ตอนนี้นักเตะก็ออกมาทวงค่านงค่าเหนื่อยกันแบบว่าวุ่นพอสมควรนะ
อืม มันก็เหมือนกับคล้ายๆสัญญาณเตือนเล็กๆมันมาแล้วนะ
อืม
ว่าเฮ้ยฟองสบู่กำลังจะแตกเปล่าจะแตกจริงว่าแต่ว่า มันก็ยังพอใจชื้นขึ้นมาหน่อย
อืม
เพราะมันก็ยังมีทีมที่รอเสียบอยู่
ใช่
รอที่จะขึ้นมาแทนอยู่แล้วก็พร้อมด้วย
คือฟุตบอลมันเป็นทุกลีกครับทีมอันดับบนบน top top เนี่ยเขาคือทีมที่มี
ครับ
มีกระตังนะมีสตังค์นะฮะ
อ่า
ทีมอันดับล่างๆก็จะแบบดิ้นรนเยอะหน่อย
อ่า
นะครับ
นะ